Roithai Idea.
สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์ตี้และ Roithai Idea ครับกับภารกิจมหัศจรรย์แห่งผลไม้ครับผมวันนี้ผมจะพูดถึงผลไม้ชนิดหนึ่งผมคิดว่าคนไทยทุกคนคงจะรู้จักดีนั่นก็คือกล้วยครับผมวันนี้ผมจะพาทำอะไรที่มันกล้วยกล้วยไม่ต้องสงสัยครับไปดูส่วนผสมกันก่อนเลย และนี่ครับผมรอยไทยแกงเผ็ดแดงครับโอเคใส่เลย หลังจากนี้เราก็จะใส่มะเขือเทศครับนี่คือมะเขือเทศราชินีและนี่ก็คือกล้วยหอมดิบครับกล้วยดิบที่เราใส่ลงไปนะพอไปผสมกับน้ำแกงมันจะได้ความหอม และความมันของมัน นะเดี๋ยวคนก่อน เกลือพริกไทยเหมือนเดิมเกลือก่อนเลยครับ ต่อด้วย พริกไทย คนให้เข้าที่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู โอเคครับเดี๋ยวเราจัดจานกันเลยเราจะเริ่มจากตักมะเขือเทศและกล้วย ลงน้ำเลยฮะ อีกสักกระบวยหนึ่ง และตามด้วยหมูกรอบครับ นี่ สวยงามนะจ๊ะ โหระพากรอบครับแต่กับพริกทอดนะครับผมเพื่อให้ดูสวยงามและปิดท้ายด้วยพริกไทยนิดเดียวพอ เรียบร้อยแล้วครับกับแกงเผ็ดหมูกรอบกล้วยดิบครับผม และครั้งต่อไปผมอาร์ตี้และรอยไทยไอเดียจะนำเมนูอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ดูนั้นอย่าลืมติดตามครับแต่วันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Ampolfood.